รักชาติจริงนี่มันเป็นยังไงกันแน่นะครับ บางคนบอกว่าเนี่ย เขาทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติ มันจริงไหม พิสูจน์ได้ไหมหรือแค่คำพูด เรารู้ได้ไงจะดูยังไงนะว่าคนไหนนี่รักชาติจริงหรือปลอมนะครับมันยังไงกันแน่นะครับเรามาดูกันสักเล็กน้อย นะเพราะว่า <coughs> บางทีเราฟังคนโพธนาเนี่ยครับว่าเขาเป็นคนที่รักชาตินะบางทีอาจจะเป็นการ โฆษณาชวนเชื่อนะครับทำให้เราลุ่มหลงนะนึกว่าเขาเป็นคนดีนะแล้วเราก็เห็นเยอะแยะนะครับคนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดีรักชาติ นะรักสถาบันอะไรต่างๆนะครับจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ดีมีบ่อยมาก นะเราเห็นดูหลายๆกรณีเนี่ยครับจริงๆแล้วเป็นคนโกงเป็นคนอะไรสารพัดเนี่ยนะครับแต่ว่าเขาบอกเขารักชาติรักสถาบันรักอะไรต่างๆเนี่ยครับซึ่งมันอาจจะไม่จริงอย่างที่คุยกันนะครับเราจะรู้ได้ยังไง หรือว่าทหาร อันนี้ไม่ได้พูดถึงทหารไทยนะครับ หรือไม่ได้พูดถึงทหารร่วมสมัยนะแต่ว่าในกรณีสงครามที่เวียดนามเนี่ยสงครามเวียดนามเนี่ย ตอนที่ท่าทางว่าฝ่ายเวียดนามใต้จะแพ้แน่นอนแล้วเนี่ยนะครับนะพวกที่หนีนะครับอาจจะเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่หนีไปอยู่อเมริกา นะหนีเอาตัวรอดไปก่อนที่เหลือเด็กหลานเด็กๆยังสู้ๆอยู่ตัวเองหนีไปแล้วนะฮะ จะเห็นได้ว่าในหลังสงคราม เวียดนามเนี่ย พวกนายพลอะไรต่างๆเนี่ยครับหนีไปอยู่ที่อเมริกาเยอะแยะนะอยู่ที่อเมริกากันมากมาย อันนี้ชี้ได้ชัดนะครับขนาดเป็นทหารแท้ๆยังไม่ได้รักชาติจริงๆดูท่าทางไม่ไหวเปิดเลยนะต่อให้ประชาชน รับชะตากรรมไปเอง อย่างนี้นี่รักชาติจริงหรือเปล่า นะหรือเราเห็นเยอะแยะหลายคนในเมืองไทยเราเนี่ยครับอ้างตัวเองว่ารักชาติเนี่ย นะทำเพื่อประเทศชาตินะทำเพื่อรักชาติศาสน์กษัตริย์อะไรต่างๆเนี่ยมันจริงไหม นะลองมาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับดูยังไงถึงจะรู้นะครับนะบางคนไม่เคยมีประวัติเกี่ยวข้องอะไรเลยนะแล้วบอกว่าตัวเองคนรักชาติแต่บางครั้งบางคนเนี่ยเราเป็น ลูกทหารเห็นคุณพ่อเป็นทหารนะคุณปู่ก็เป็นทหารนะรับราชการกันมาก็บอกว่ารักชาติเนี่ยเป็นไปได้เหมือนกันนะ แต่ก็จะรู้ซึ้งยังไงว่าเขารักชาติจริงๆหรือเปล่าหรือเพียงแค่ว่าพูดเอาดีใส่ตัว ซึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันใช่ไหมครับพูดเอาดีใส่ตัวรู้ได้ไง นะว่าคนเหล่านี้นี่รักชาติจริงหรือบางทีอาจจะพูดเป็นแฟชั่นว่าเนี่ยฉันเป็นคนที่รักชาติ นะครับ รู้ได้ยังไง การที่เราจะรักชาติจริงเนี่ยนะดูได้ง่ายๆเนี่ยเขาเข้าใจหรือเปล่าชาติแปลว่าอะไรนะครับนะชาติแปลว่ายังไง นะชาตินี้ก็แน่นอนนะครับหมายถึงสิ่งที่เป็น คนประชาชนรวมๆกันเนี่ยก็คือชาติเนี่ยนะครับนะนี่สำคัญที่สุดนะอยู่ที่ว่าคือถ้าประเทศไหนเนี่ยมันไม่มีคนอยู่เนี่ยมันก็ไม่มีความเป็นชาติใช่ไหมครับจำได้ไหมครับในสมัย พม่าเนี่ยรบชนะไทย เกิดอะไรขึ้นก็ขนชาวบ้านชาวช่องเนี่ยที่อยุธยาเนี่ยไปอยู่ที่นู่นเลยนะครับไปอยู่ที่ พม่า หรือไทยไปรบชนะลาวมานะก็ขนคนจากลาวยังเวียงจันทร์เนี่ยครับย้ายมาอยู่กรุงเทพหรือว่าตามจุดต่างๆนะไม่ให้อยู่ตรงนั้นนะเวียงจันทร์กลายเป็นเมืองร้าง นะวัดวารามต่างๆก็ถูกเผากันราบเรียบกันก็เหมือนพม่าก็มาเผาเมืองไทยแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับนะอันนี้คือเขาอยากจะ ล้างเผ่าพันธุ์ไปเลยก็ว่าได้เนี่ยครับก็คือพยายามที่จะไม่ให้แบบว่ามีคนอยู่ ดังนั้นการที่เรารักชาติจริงเนี่ยก็คือเราต้องมีความรักต่อประชาชนใช่ไหมครับนะถ้าเราไม่รักประชาชนไม่มีประชาชนอยู่ด้วยเนี่ยมันคงมีความเป็นชาติไม่ได้นะนี่คือเรื่องสำคัญนะครับ ทีนี้อยู่เฉยๆเลยรักประชาชนได้ยังไงนะอยู่เฉยๆเลยรักประชาชนได้ยังไงบอกว่าเรารักประชาชนนะเห็นประชาชนตัวตาดำๆนะประชาชนสกปรกมอมแมมอะไรนะหรือประชาชนที่แบบว่าการศึกษาต่ำๆเตี้ยๆอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าดูท่าทางไม่ค่อยศรีวิไลเลยแล้วจะไปรักเขาลงได้ยังไง ไม่แน่นะบางคนอาจจะบอกว่าเรารักพุดเดิ้ลของเรา สุนัข ของเรามากกว่ารักแต่พวกที่เป็นชาวบ้านสกปรกรกรุงรังอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไม่ได้นะครับจะเป็นลักษณะอย่างนั้น นะดังนั้นถ้าเราบอกจะรักชาติรักประชาชนอยู่ตรงไหนที่เรารักล่ะนะมันคงดูไม่ได้นะครับที่เราจะไปบอกว่าเราไปรักประชาชนรักตรงไหนนะครับนะแปลกดีใจไหมแปลกนะครับว่ามันรักยังไง นะสิ่งที่เราต้องตระหนักก็คือว่าเนี่ย ถ้าเรารักชาติรักประชาชนก็คือว่า ภาษีเนี่ยที่เสียเนี่ยก็คือเสียเรือประชาชนส่วนใหญ่ บางคนบอกว่าบางคนเข้าใจผิดนะครับบอกว่าคนรวยเนี่ยเสียภาษีมากกว่าคนจนนะเพราะคนจนนี่ได้รับการยกเว้นเสียภาษีนิดเดียวนะแต่ถ้าคนรวยเนี่ยเสียภาษีเยอะคือกรุงเทพทั้งกรุงเทพเนี่ยคนกรุงเทพเนี่ยเสียภาษีมากกว่าภาคอีสานทั้งภาคว่างั้นเถอะแล้วจะบอกได้ไงว่าคนอีสานนี่ มีส่วนช่วยเหลือหรือ contribution ต่อสังคมมากกว่าคนกรุงเทพบางคนตั้งคำถามอย่างนี้ แต่นี่เป็นความเข้าใจผิดนะครับนะ การที่เสียภาษีรายได้ส่วนบุคคลเนี่ยนะอันนี้เป็น ภาษีส่วนน้อยนะภาษีหลักๆเนี่ยที่มีการเสียกันเนี่ยก็คือภาษี มูลค่าเพิ่มนะหรือภาษีสรรพสามิตอะไรพวกนี้ที่เป็นภาษีทางอ้อมๆเนี่ยครับนะ อย่างสมมติเราเป็นคนจนนะก็ไปซื้อผงชูรส ถุงหนึ่งก็เสียภาษีแล้ว นะไปซื้อมาม่าซองหนึ่งก็เสียภาษีแล้ว เนี่ยทุกคนเสียเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันแบบเสียทางอ้อม ไม่ได้เสียภาษีทางตรงก็คือไม่มีรายได้ ดังนั้นประชาชนคนเล็กคนน้อยทั้งหลายเนี่ยเสียภาษีเป็นหลัก นะประชาชนที่เป็นรวยๆเนี่ยอาจจะเสียภาษีน้อยกว่าด้วยซ้ำไปโดยสัดส่วนนะ เพราะว่าคนที่รวยๆเขามีทางเลี่ยงภาษีมีนักกฎหมายหรือมีใครใครคอยช่วยเหลืออยู่แล้วเนี่ยครับนะดังนั้นก็เลยแบบว่าเสียภาษี น้อยกว่ามีช่องทางออกเช่นเราก็ใช้ตั้งบริษัทขึ้นมาหรือมีค่าใช้จ่ายไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรสารพัดเนี่ยครับเรามีค่าใช้จ่ายบริษัทจะเริ่มเสียภาษีน้อยลงนะมีการประหยัดภาษีมีการจ้างคนมาช่วยประหยัดภาษีช่วยทำภาษี บัญชียังไงที่ไม่ต้องเสียภาษีนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือคนรวยเนี่ยก็พยายามเลี่ยงสุดชีวิตแต่คนชาวบ้านคนจนๆเนี่ยที่ต้องเสียภาษีแวตเนี่ยครับมันเลี่ยงไม่ได้นะครับนะไม่สามารถที่จะเลี่ยงได้ดังนั้นมันก็ ต้องเสียภาษีมากกว่าอยู่แล้วนะครับนะเหตุการณ์ก็เลยเป็นแบบนี้ นะดังนั้นถ้าเราตระหนักว่าเนี่ยประชาชนคนเล็กคนน้อยทั้งหลายเนี่ยเสียภาษีมากกว่าพวก รวยๆทั้งหลายเนี่ยเจ้าสัวนายหัวใหญ่ๆโตๆทั้งหลายเนี่ยครับอันนี้ค่าจะเสียภาษีคนเดียวเยอะแต่มันแค่คนเดียวนะแต่ประชาชนอันไพศาลเนี่ยเสียภาษีผ่านแวตเนี่ยนะมีมากกว่าเยอะ นี่คือจุดแรกนะที่เราจะรักชาติรักประชาชนเนี่ยหรือรักประชาธิปไตยรักอะไรก็ตามเนี่ยเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะประชาชนเสียภาษีมากกว่า แล้วไงต่อ ข้อที่สองนะ คนที่รักชาติที่เรามีสถาบันรักชาติให้สถาบันสร้างชาตินะสถาบันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะก็ไม่รู้เลยคนเหล่านั้นก็เข้าใจเปล่านะว่าหนึ่งเนี่ยประชาชนเสียภาษีมากกว่าประชาชนคนเล็กคนน้อยเนี่ยครับเสียภาษีมากกว่าในหัวเจ้าสัวทั้งหลายซึ่งเป็นคนส่วนน้อยนะเสียไม่มาก นะคือคนนึงเสียเยอะแต่มีจำนวนไม่มากเนี่ยนะครับ อันที่สองที่เราเข้าใจคือว่า งบประมาณแผ่นดินไทยเราเนี่ยนะ อย่างเช่นให้กระทรวงศึกษาธิการให้กระทรวงกลาโหมอะไรต่างๆเป็นทางอ้อมเนี่ยไปป้องกันประเทศอะไรเงี้ยนะแต่ให้โรงเรียนมหาวิทยาลัยทั้งหลายเนี่ย เยอะมากปีปีนึงเนี่ยหลายแสนล้าน เรื่องไงอ่ะอ้าว นักเรียนแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยครับ งบประมาณที่ให้กับทาง หน่วยงานการศึกษาที่ระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาและระดับ อุดมศึกษาเนี่ยครับ อย่างเช่นผมเคยสำรวจวิจัยไว้เนี่ยครับปรากฏว่าถ้าเป็นระดับ มัธยมศึกษาเนี่ยเราอาจจะเสีย รัฐบาลเนี่ยจ่ายให้กับประชาชนเนี่ยประมาณสักอย่างนักเรียนเนี่ยครับประมาณสัก 15,000 บาทต่อหัว ถ้าเป็นระดับปริญญาตรีเนี่ยประมาณ 30,000 บาทต่อหัว แต่ถามว่าแล้วเรา ที่เป็นนักศึกษานักเรียนเนี่ย เสียค่าเทอมเท่าไหร่ น้อยกว่าอยู่แล้ว ยกเว้นเราไปเรียนโรงเรียนเอกชนโอเคแต่นั้นเป็นส่วนน้อยนะโรงเรียนเอกชนเนี่ยนะรัฐบาลก็ยังตามไปช่วยเหลือนะเช่นช่วยเหลือพวกครูนะหรือช่วยเหลือต่างๆกับโรงเรียนเอกชนบ้างแต่มันอาจจะเป็นได้ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับเพราะเก็บค่าเทอมแพง นะครับอันนี้เป็นคนส่วนน้อยมีคนส่วนน้อยแหละที่ไปเรียนหนังสือที่โรงเรียน นานาชาติตรงนั้น แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรียนโดยที่รัฐบาลออกให้นะโดยที่รัฐบาลในปีปีนึงเนี่ยจ่ายค่าเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยครับเป็นหมื่นนะระดับมัธยมศึกษาเนี่ยจะ 15,000 หรือระดับปริญญาตรี 3-4 หมื่นอย่างนี้เป็นต้นนะครับขณะเดียวกันเราลงทะเบียนน้อยกว่าถูกกว่า ดังนั้นสิ่งที่เราจ่ายไปเพื่อการจบการศึกษาเราเนี่ยนะเป็นภาษีของประชาชนมากกว่า เป็นเงินที่เราจ่าย นี่แหละคือสาเหตุที่ว่าเราจะต้อง คิดถึงการรับใช้ประชาชน นะคิดถึงการที่เราจะช่วยเหลือประชาชนนะไม่ใช่ว่าเราอยู่สูงกว่าแล้วเอาอะไรไปบริจาคให้เขานะ เราต้องเข้าใจว่าเขาอยู่สูงกว่าเราเพราะว่าเขา ถูกเก็บภาษีมาให้พวกเราเรียนหนังสือ ไอ้เรื่องสาธารณสุขอะไรต่างๆยังไม่พูดถึงนะเนี่ยแค่เรียนหนังสืออย่างเดียวเนี่ย นะ รัฐบาลที่เก็บเงินมาเนี่ยจ่ายให้กับเรามากกว่าที่เราจ่ายค่าหน่วยกิตของเราเองด้วยซ้ำไป ดังนั้นเราต้อง เห็นถึงบุญคุณของประเทศชาติของประชาชนคนเล็กคนน้อยเหล่านี้ซึ่งเสียภาษีทางอ้อมไม่ได้เสียภาษีทางตรง นะนี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจด้วยกันนะครับคือถ้าไม่มีความเข้าใจนี้เนี่ยนะไอ้คนที่บอกว่ารักชาติเนี่ยมันพูดเล่น มันพูดไปอย่างนั้นแหละมันพูดเอาดีใส่ตัวเพราะมันไม่รู้เลยทำไปว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนเสียภาษีให้กับ ประเทศชาติและมันไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าในการศึกษาเนี่ยนะประชาชนเนี่ย โดยที่จะใช้ภาษีเนี่ยนะครับจ่ายให้กับระบบการศึกษาเนี่ยมากกว่าที่เราจ่ายค่าหน่วยกิตเองด้วยซ้ำไป ดังนั้นที่เราจบมาได้เนี่ยเป็นเพราะประชาชนคนเล็กคนน้อยนะครับถ้าเราไปทำความเคารพเนี่ยนะกับคนที่เรารักเนี่ยนะครับนอกจากคุณพ่อคุณแม่เราครูบาอาจารย์ของเราแล้วเนี่ยประชาชนคนเล็กคนน้อยเนี่ยที่ขายของอยู่ทั้งหลายเนี่ยก็คือคนที่เสียภาษีให้เราทั้งนั้น และเป็นคนส่วนใหญ่ซะด้วยนะครับเพราะเก็บคนเล็กคนน้อยนะไม่ใช่เก็บจากพวกที่รวยๆอย่างเดียว ไอ้ที่รวยๆนี่เป็นแค่ส่วนเดียวนั่นเอง นะถ้าเราไม่มีความเข้าใจนี้เนี่ยนะแล้วเราบอกว่าเรารักชาติรักประชาชนเนี่ยหรือรักประเทศชาติอะไรต่างๆนี่เป็นพูดเล่นพูดเอาดีใส่ตัว ซึ่งในสังคมนี้เนี่ยมีคนพูดเอาดีใส่ตัวเนี่ยเยอะมากๆนะอะไรก็ตามที่พูดแล้วรู้สึกตัวเองทำให้ดูดีเนี่ยนะมีเยอะมาก แล้วก็ไม่เข้าใจถ่องแท้ด้วยนะอย่างเช่นเรื่องเนี้ยไม่เข้าใจถ่องแท้ว่าเออเรารักชาติรักประชาชน มันคือแสดงว่าเรารักอย่างไงนะหรือว่าเราทำเพื่อประเทศชาติจริงๆไงนะบางคนบอกว่าเนี่ยมาจากต่างประเทศแล้วมาอยู่เมืองไทยรักเมืองไทยมากเลยอยู่ดีๆโดนมนต์สะกดยังไงที่มารักเมืองไทยนะอันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าเข้าใจอะไรไม่ได้นะเป็นการพูดไปอย่างนั้นแหละพิสูจน์ไม่ได้นะครับนะแค่มาพูดไปเรื่อยแต่ว่าการพูดเรื่อยๆเนี่ยนะเราพูดบ่อยๆเรารักประเทศชาตินะครับเราจะทำเพื่อประเทศชาติพูดบ่อยๆก็คนก็เชื่อนะอันนี้พูดบ่อยเว้ยสงสัยจะจริง นะเมื่อคำโกหกเนี่ยเขาบอกถ้าเราพูดคำนี้เป็นคำโกหกออกไปเนี่ยนะครับแรกๆคนไม่เชื่อหรอกแต่พูดซ้ำพูดซ้ำพูดซ้ำไปเรื่อยเนี่ยคนก็จะเชื่อว่าคำโกหกนั้นเป็นจริงนะนี่คือสิ่งที่เราสังเกตนะใครที่พูดบ่อยๆเนี่ยโดยเฉพาะผู้ที่แบบชอบอ้างตัวว่ารักชาติเนี่ยนะต้องระมัดระวังคนเหล่านี้เป็นพิเศษมันกล้าโกหกเราขนาดนี้เนี่ยนะมันไม่ธรรมดานะวันดีคืนร้ายเนี่ยเราก็อาจจะโดนหลอกไปได้นะครับมีตัวอย่างเยอะแยะนะครับที่ สุดท้ายเนี่ยไม่ตายดีนะเพราะว่าไปอ้างว่าตัวเองรักชาติรักสถาบันรักอะไรต่างๆเนี่ยครับนะมีจุดจบที่ไม่สวยนะแต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยคนก็เชื่อเหมือนกันนะเพราะพูดบ่อยๆนะพูดจนกระทั่งคนนึกว่าจริงนะดังนั้นเราต้องเลือกแยกแยะนะครับ เครื่องมือในการแยกแยะคือว่าดูประวัติภูมิหลังเขาหน่อย นะเขาเคยไหมหรือครอบครัวก็เคยมีอย่างนี้ไหมนะอยู่ดีๆบอกจะรักเลิกอะไรเป็นไปไม่ได้ อย่างผมเองเนี่ยนะครับเป็นคนไทยเชื้อสายจีนตอนเด็กๆเนี่ยผมยังนึกอยู่ในใจนะว่าเมื่อผมโตขึ้น ผมจะกลับไปเมืองจีน นะเพราะพ่อแม่ผมบอกว่าเนี่ยเราเป็นคนจีนนะประเทศจีนยากจนมากย้ายมาอยู่เมืองไทย นะจะกลับโตขึ้นเนี่ยนะจะกลับไปเมืองจีนไปช่วยเหลือประเทศชาติผมนึกได้อย่างนี้นะ ผมนึกได้อย่างนี้เพราะเราเห็นว่าเมืองไทยเมืองจีนสมัยนั้นจนมาก นะที่ไหนได้นะครับผ่านเวลาผ่านไปพอโตเว้ยเนี่ยบอกว่าที่เมืองจีนนี่เจริญกว่าเมืองไทยสินะมันต้องไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับนะแต่แน่นอนเรารักเนี่ยเพราะว่าเราถูกปลูกฝังมาคุณพ่อคุณแม่บอกมาเราเป็นคนจีนประเทศจีนยากจนเหลือเกินแล้วไปช่วยประเทศจีน แต่ความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นเรื่อยๆว่าเราโตขึ้นเราเข้าใจว่าเนี่ยที่เราเรียนจบมาได้เนี่ยเพราะ การเสียภาษีของประชาชนเราก็ต้องรักประเทศชาติประเทศไทยซึ่งเราเกิดที่นี่ โตที่นี่เกิดที่นี่นะและที่นี่มีบุญคุณกับเราเราถึงรู้สึกว่าเรารักเมืองไทยนะขนาดแม่ผมมาจากเมืองจีนเนี่ยนะเสียชีวิตไปแล้วนะแม่ผมมาจากเมืองจีนเนี่ยยังบอกเลยนะว่าเนี่ยเราเป็นคนไทย นะเพราะเราอาศัยแผ่นดินเนี่ยตั้งแต่แม่ผมยังเด็กๆนะจนโตขึ้นมานะครับนะแล้วถ้าเกิดว่ามีการสู้กันระหว่างไทยกับจีนถ้าเกิดจีนรุกรานไทยเนี่ยนะครับแม่ผมบอกเราช่วยประเทศไทย นะเพราะเป็นประเทศของเราเพราะว่าเราอยู่อาศัยเป็นบุญคุณเรามีบุญคุณแผ่นดินนี้มีบุญคุณกับเรา แต่คนที่ไม่เคยมีประสบการณ์นี้เนี่ยเราบอกว่าเรารักชาติรักประชาชนเราจะทำเพื่อประเทศชาติอันนี้มันน่าจะโกหก นะระวังให้ดีๆนะครับพวกนี้นะพูดเอาดีใส่ตัวนี่คนชอบพูดมากบางคนยังมีร้ายกว่านี้อีกนะจ้างสื่อนะจ้างสื่อมาช่วยกันประโคมข่าวนะเชิญเจ้านั้นเจ้านี้มาช่วยกันสัมภาษณ์ตัวเองหน่อยนะครับนะเพื่อให้ตัวเองเด่นดังแล้วตัวเองก็พูดแทรกอยู่ตลอดเวลาว่าเนี่ยเราเป็นคนที่รักประเทศชาตินะทำเพื่อส่วนรวมนะ ไม่ได้คิดถึงตัวเองอะไรต่างๆเนี่ยครับโอ้ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือทำให้เกิดความรู้สึกว่าโอ้เราเป็นคนที่ น่านับถืออะไรทำนองนั้นเนี่ยครับนะอันนี้คือจ้างมา โดยเฉพาะนะครับมีการจ้างวานให้มาพูดในเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับนะหรือจ้างมาสัมภาษณ์นะมีสื่อที่มีชื่อเสียงเนี่ยครับนะจ้างมาสัมภาษณ์นะเป็นอย่างนั้นนะก็มีสัมภาษณ์ไปเรื่อยแล้วพวกสื่อพวกนี้ก็ ชอบที่จะ เอาเงินถูกต้องเอาเงินฟาด นะมันอาจจะหากินได้ไม่เท่าไหร่นะสื่อดีๆก็มีนะแต่สื่อที่ไม่ดีมันหากินไม่ได้เท่าไหร่นะเกิดมีคนฟาดสักแสนสองแสนให้ช่วยสัมภาษณ์หน่อยบางรายการเราคงจะรู้นะถ้าจะให้ก็ ถูกรับเชิญไปสัมภาษณ์เนี่ยนะต้องจ่ายเงินล้านหนึ่งหรือครึ่งล้าน เพราะว่ารายการเขาดังเขาบอกว่าอย่างนั้นนี่แหละครับผมบอกชื่อรายการไม่ได้เดี๋ยวก็ฟ้องเราได้แต่มีอย่างเงี้ยไหมก็มีหลายคนคงเคยได้ยินนะไอ้อย่างนี้เนี่ยการโกงเงี้ยอาจจะหาใบเสร็จไม่เจอนะแต่ว่าส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะจ้างเขามาสัมภาษณ์จ้างเขามาเชิญพวกโฆษกดังๆมาปั้นจิ้มปั้นเจ๋ออยู่หน้าจอทั้งหลายเนี่ยครับเชิญในคนพวกนี้ไปต้องเสียเงินทั้งหลายนะครับคุณวุฒิชัยบอกว่าส่วนใหญ่ถ้ารักชาติจริงเนี่ยเก็บไว้ในใจนะปฏิบัติอย่างเดียวก็ได้เราก็ทำดีเพื่อส่วนรวมนะครับนะไอ้ที่เป่าประกาศเป่าว่าเพื่อชาติเนี่ยนะครับพวกนี้เนี่ยระวังไว้ นะอีกอย่างคล้ายๆพวกที่บอกว่าเราเป็นคนธรรมะนะธรรมะธรรมโมอะไรต่างๆเนี่ยครับโอ้นั่งสมาธิโชว์นะหรือว่าเนี่ย ชอบคุยว่าปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆเนี่ยครับพวกนี้บางทีนะมันนั่งสมาธิมันก็ดูนั่งท่าทางแบบเท่ๆนะเท่ๆนะพอออกจากสมาธินี่ลมปราณแตกซ่านเลยนี่นะ ด่าเปิงอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะอันนี้นี่ไม่น่าเชื่อถือนะเราต้องแยกแยะสังคมสมัยนี้มันมีการโกงกันโกหกกันเยอะมากนะครับช่วยกันสร้างสถานการณ์ไอ้นี่พูดอย่างไอ้นี่พูดไปเรื่อยพูดต่างคนต่างพูดไปเรื่อยทำให้คนไขว้เขวได้ง่ายนะครับก็เลยขออนุญาตฝากเอาไว้นะครับ มีไหม ส่วนใหญ่ถ้ารักชาติจริงก็เก็บไว้อย่างที่ว่าเนี่ยครับเป็นทำนองนั้นอ่ะก็คงจะขออนุญาตคุยกันพอสังเขปแล้วกันนะครับนะเราก็ต้องระมัดระวังใครที่แบบชอบทำตัวดีๆเท่ๆทำตัวเป็นคนรักชาติทำตัวเป็นคนที่เป็นคนดีนะเป็นคนที่มีธรรมะอะไรเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับนะอย่างที่บอกเนี่ยนะคนที่ดีๆจริงๆไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับนะดูจากพฤติกรรมก็พอนะ อ่ะแล้วก็พบกันใหม่นะครับอ๋อเดี๋ยวดูซิมีความเห็นอะไรเปล่านะครับอันนี้ใน TikTok เนี่ยผมก็แปะมาดูเฉยๆเนี่ยครับนะดูซิ ป้ายผู้ <laughs> นี่ดูไม่ออกเหมือนกัน มีป้ายไว้ระดับอันดับหนึ่งอะไรเนี่ยครับมาทำการจัดร่วมตอนนี้ยังไงนะ บิตคอยลงครับอ๋อยังไงก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับทำยังไงถึงจะรวยครับก็ต้องค่อยๆรวยนะอาจจะรวยไว้ที่รวยฉุกเฉินนั่นคงจะไม่ได้นะครับ นะ ทองคำที่ดินอันไหนดีกว่ากันนะครับอันนี้เราจะชอบนะชาติกับการหนีสงครามถามว่ารักชาติจริงหรือแค่คำพูดเนี่ยที่บอกเนี่ยที่เวียดนามเนี่ยนายพลอะไรทั้งหลายหนีไปอยู่อเมริกานะครับนะ หลังสงครามเวียดนามเนี่ยนะครับนะสวัสดีครับนะ คุณติ๊กอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็หุ้นทำให้คนรวยจริงไหม บางคนก็รวยนะแต่ผมเห็นคนเล่นหุ้นเจ๊งกันเยอะเหมือนกันนะครับ ผมอยากรู้พ่อค้าแม่ค้าที่ลงคนละครึ่งเขาโดนภาษีอันนี้ผมก็ไม่รู้นะโดนภาษีเยอะเปล่าไม่รู้กันนะครับ ตอนที่อาจารย์โดนคุณดิวด่ารู้สึกยังไงผมยังหัวเราะอยู่เลยนะครับแล้วตอนหลังคุณดิวก็กรุณามาขอโทษด้วยนะบอกกราบขอโทษทีเราก็ไม่ว่ากันนะครับเนี่ยเขาเป็นคนที่ ทำไม่ถูกต้องแล้วก็มาขอโทษแล้วก็ต้องยอมรับนะครับ การถือบิตคอยน์เปล่า <laughs> ผมไม่เล่นการพนันนะไม่เล่นการพนันนะครับเหมือนกับบางคนนะครับบอกเหมือนกับบางคน พูดเอาแต่ดีใส่ตัวเนี่ยอย่างนี้เนี่ยครับต้องระวังให้ดีนะบอกตัวเองเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย บ้านเป็นภาระจริงไหมนะถ้าคิดแบบนี้ก็คงต้องจนไปตลอดชีวิตนะครับนะ อันนี้มีพวกที่กูรูพวกนี้ก็มักจะพูดอย่างนี้เรื่อยๆนะครับนะมักจะบอกบ้านเป็นภาระนะอันนี้มันจะเอาให้เราเอาตังค์ไปลงบิตคอยอ่ะนะ อันนาจริงๆเลยพวกนี้มันหลอกลวงประชาชนกินนะครับดูใน อะไรนะเฟซบุ๊กมั่งเฟซบุ๊กมั่งนะครับ โอ้ ใน TikTok นี่มีคนดูตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ย830โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับอันนี้ก็เลยไม่ได้ซื้อโฆษณาซะด้วยเนี่ยนะครับคนจนยังไงก็ 7% อยู่แล้วโอ้ยเสียภาษีทางแวตอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ให้วัดทำไมลดหย่อนภาษีได้เอาถือเป็นการช่วยเหลือสังคมนะครับช่วยเหลือสังคม นะ จริงๆครับขอบคุณมากเลยนะ ส่วนใหญ่ก็ยัง watching อยู่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ถ้ารักชาติจะเก็บไว้ในใจของตรงนั้น บางคนรักชาติจริงๆยังไม่กล้าพูดเลย <laughs> นะฮะยังไม่พูดเลยบางคนที่ชอบขี้คุยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็คุยกันพอสังเขปนะอย่าลืมนะครับนะอย่าลืมนะ <coughs> ขออนุญาตดูจับนี่นิดนึงนะ นะสรุปนิดนึงนะสรุปนิดนึงเผื่อท่านที่มากันทีหลังเนี่ยครับนะจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ รักชาติจริงเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ นะถ้าเรารักชาติจริงเนี่ยครับเราต้องมีความเข้าใจนะ ว่าประการที่หนึ่งเนี่ย นะคนที่มีคุณกับเราทั้งหลายเนี่ยก็คือคนจน นะเพราะว่าคนจนเนี่ยหรือประชาชนทั่วไปทั้งหลายเนี่ยครับนะพวกเราเหล่านี้เนี่ยเสียภาษีเพื่อเรามากที่สุด ไม่ใช่พวกคนรวยนะครับคนรวยนี่เสียภาษีทางตรงเนี่ยถึงแม้จะดูจำนวนเยอะเนี่ยครับนะแต่ว่าภาษีหลักเนี่ยมันมาจากภาษีแวตสัมปทานมิตบ้างอะไรพวกนี้เนี่ยครับซึ่ง เก็บโดยทางอ้อม ไอ้อย่างนี้เนี่ยประชาชนทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนจ่ายทั้งนั้นซื้อมามากซองหนึ่งก็เสียภาษีแล้วนะครับ นะถ้าเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าประชาชนนี่มีคุณ อีกอย่างที่เราควรจะรู้ก็คือว่าในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยนะ การศึกษาเนี่ย นะ ปีหนึ่งเนี่ยรัฐบาลเนี่ยจ่ายให้กับ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยระดับมัธยมศึกษาอะไรพวกนี้นะอาจจะเป็นหมื่นกว่าบาท 15,000 20,000เนี่ยครับขณะเดียวกันจ่ายให้กับคนที่เรียนอุดมศึกษาเนี่ยประมาณสัก 3-4 หมื่นต่อปี ในขณะที่เราเสียค่าลงทะเบียนเนี่ยนะครับปีนึงน้อยกว่าเยอะ ดังนั้นที่เราจบมาได้เนี่ยมันก็คือว่าได้เงินจากภาษีประชาชนมาช่วยเราจบ ดังนั้นเราต้องรู้คุณของประชาชนเจ้าของประเทศชาตินะครับนะเพราะชาติใดไม่มีประชาชนก็คงอยู่ไม่ได้สมัยก่อนที่พม่ามา ทำลายกรุงศรีอยุธยาเราก็กวาดต้อนผู้คนหมดหรือไทยไป ทุบกรุงเวียงจันทร์ก็กวาดต้อนผู้คนหมดกลายเป็นเมืองร้างไม่ให้มีสภาพเป็นประเทศอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับนะดังนั้นเนี่ยชาติเนี่ยอยู่ที่ประชาชนและประชาชนเนี่ยเป็นคนที่เสียภาษีให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะ อยู่ได้นะสามารถที่จะได้มีโอกาสเรียนหนังสือดังนั้นเราจบการศึกษาเนี่ยเราจึงต้องรับใช้ประชาชนหรือเราทำราชการอะไรก็ตามเนี่ยเราก็ต้องรับใช้ประชาชนเพราะว่าเราได้เงินจากภาษีของประชาชนมาใช้นะครับแต่ส่วนมากก็อาจจะไม่ได้คิดในเรื่องนี้หรือบางส่วนก็อาจจะกลายเป็นพวกที่ ขี้โกงได้นะเพราะว่ามีช่องทางอะไรเงี้ยนี่ก็น่าเสียใจเหมือนกันดังนั้นถ้าเราเห็นใครที่แบบว่าชอบคุยว่าตัวเองรักชาติรักอะไรต่างๆเนี่ยต้องคิดไปหน่อยนะว่าเขาอาจจะโกหกเราเอาดีใส่ตัวและอาจจะมาหลอกเราในภายหลังได้เราจะเสียรู้ได้ ต้องสังวรคนเหล่านี้นะครับบางคนทำดียังไม่กล้าพูดเลยบางคนทำดีนิดๆหน่อยๆนี่ขี้คุยอะไรต่างๆเนี่ยครับต้องระวังให้ดี นี่แหละครับก็คือบทสรุปเล็กๆน้อยๆฝากเอาไว้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ